กว่าร้อยปีที่ผ่านมา พุทธศาสนาก็ยังฝังลึกอยู่ในสังคมไทย หากพวกเรายังช่วยกันดูแลรักษาไว้และส่งต่อให้ลูกหลานสืบต่อไป พุทธศาสนาก็จะยั่งยืนสืบต่อไป สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง ยู Super The Channel เราก็พาท่านมาที่เขาสามสิบหาบนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีมาที่วัดเขาสามสิบหาบนะครับ เพื่อมาชมพระอุโบสถหลังเก่าที่มีอายุกว่าร้อยปีนะครับ วัดเขาสามสิบหาบตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสามสิบหาบ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดิมชื่อวัดหนองสามสิบหาบ เป็นวัดเก่าแก่ที่ไม่พบหลักฐานการก่อตั้งวัดว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อใดนะครับ แต่พบหลักฐานอยู่ชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับประกาศพระราชทานวิสุงคามสีมาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็ประมาณเมื่อสักร้อยสามสิบปีที่แล้วนะครับ ซึ่งณขณะนั้นมีพระอธิการบุญรอดเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่นะครับ ส่วนประวัติการสร้างวัดซึ่งเราไม่ทราบว่ามีการสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานการเกิดหมู่บ้านเขาสามสิบหาบนะครับ ระบุว่าเกิดจากกลุ่มคนที่เคยอยู่ในเส้นทางการเดินทัพระหว่างไทยกับพม่า และได้รับความเดือดร้อนจากภัยสงคราม จึงได้อพยพโยกย้ายหนีภัยสงครามมาตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้เคียงภูเขาขนาดย่อมคือบริเวณนี้นะครับ โดยคนกลุ่มนี้ได้นำทองคำติดตัวมาด้วยรวมทั้งหมด สามสิบ หาบนะครับ จึงเป็นที่มาของบ้านเขาสามสิบหาบนะครับ ส่วนพระอุโบสถมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฐานโบสถ์เป็นฐานปัดเฉียง มีประตูเข้าออกด้านหน้าสองประตูนะครับ ทางเข้าเป็นพาลัยมีเสาไม้ทรงสี่เหลี่ยมสี่เสารับคานหลังคาพาลัยไว้นะครับ ตรงกลางระหว่างประตูทางเข้าประดิษฐานพระพุทธรูปพระสังกัจจายไว้นะครับ ส่วนลักษณะหน้าต่างด้านข้างนะครับ ก็จะมีข้างละสี่บาน เป็นหน้าต่างไม้ที่ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ รวมทั้งหมดสองข้างกับแปดบานนะครับ ลักษณะของพระอุโบสถก็คล้ายๆพระอุโบสถมหาอุดนะครับ รอบๆพระอุโบสถก็จะมีเจดีย์เรียงรายรอบพระอุโบสถนะครับ ส่วนใบเสมาก็มีทั้งหมดประมาณแปดซุ้มนะครับ ซึ่งเรียกว่าซุ้มเสมาทรงยอดเจดีย์นะครับ สภาพค่อนข้างเก่าแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปเยอะนะครับ ส่วนที่หน้าบันของ พระอุโบสถทั้งด้านหน้าด้านหลังก็ไม่มีลวดลายครับ เป็นหน้าบันไม้ธรรมดา แล้วก็เป็นพระอุโบสถที่ไม่มีช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์นะครับ ที่เห็นเป็นซุ้ม เจดีย์ขนาดเล็กนะครับ เป็นที่ประดิษฐานใบเสมาซึ่งมีขนาดเล็กทำจากหินไม่มีลวดลายใดๆนะครับ ส่วนเจดีย์ ทรงระฆังฐานเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองนี่ก็เป็นเจดีย์บรรจุอัฐินะครับ เป็นพระเจดีย์ที่บรรจุอัฐิ นะครับ ก็จะเห็นว่าสภาพพระอุโบสถที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ โครงสร้างของเสาทั้งแปดต้นก็จะเอียงพิงกับกำแพงนะครับทำให้เกิดรอยร้าว ของกำแพงและหลังคารั่วนะครับ ไม้ระแนงโครงสร้างของ อุโบสถก็ผุ ทั้งหมดนะครับ ก็ทางวัดก็ได้มีการ จัด งานนะครับ ทอดพระป่าสามัคคี เพื่อเป็นการสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่าหลังนี้นะครับ ซึ่งจะมีกำหนดการ ทอดพระป่าสามัคคีในวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับ โดยพระป่ากองละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเราก็ได้ร่วมทำบุญในพระป่ากองนี้ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เท่ากับ อายุของพระอุโบสถนะครับ ส่วนพระประธานในพระอุโบสถเนี่ยเป็นพระประธานปรางมารวิชัยนะครับ ซึ่งเป็นฝีมือช่างพื้นบ้านนะครับ อุโบสถก็จะไม่มีเพดานนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นหลังคาเลยนะครับ เราก็จะแพนให้ดูรอบๆนะครับ เห็นความทรุดโทรมนะครับ ก็เห็นรอยแตกร้าวของปูนนะครับ เป็นจุดๆเลยนะครับ ส่วนที่หน้าพระประธานนะครับ ก็มีพระพุทธรูป ปางสมาธินะครับ ที่จีวรก็มี ลวดลายแบบดอกพิกุลนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่มากนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ส่วนรูปด้านล่างก็จะเป็นรูปของรอยพุทธบาทซึ่งอยู่บน ยอดเขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไป ดูในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนภาพที่ท่านเห็นนี้เป็น พระบรมราชโองการในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ในการพระราชทานวิสุงคามสีมาให้แก่วัดเขาสามสิบหาบนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเรียกว่าวัดหนองสามสิบหาบนะครับ สำหรับคลิปเยี่ยมชมโบสถ์เก่าวัดเขาสามสิบหาบของทางช่อง YouTube Super The Channel เราคงมีประมาณนี้ครับ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้สืบต่อ ยั่งยืนสืบต่อไปยาวนานนะครับ สำหรับผู้ที่อยากร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ เลขที่บัญชีไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ